You reside in grand disguises just to get away from it all. Falsify the life you're hiding. Just to
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกชาวไทยทุกท่านต้องล็อกก็ได้วะ เดี๋ยว เอา เปิดมาปุ๊บเข้ามาห้องนี้ปั๊บ พี่มา พี่พอละ ฮัลโหล my friend น้องไม่มีไหมไม่เป็นไรเด้อตอนนี้พี่กำลังทำอะไรไม่รู้ คืออยากรู้เหตุผลไหมว่าพี่ทำไมถึงต้องขี้เกียจพิมพ์ ก็คือ แบบจะพูดจะพิมพ์ไม่รู้เรื่องไหม ความหมายอ่ะ คือต้องพูดเลยแม่ม อันนี้พี่ยังไม่พี่โหลดเกมนี่อยู่อยากเห็นไหม เป็นเกมสาวเมคที่คนหลายๆคนที่กำลังเล่นอยู่ อยาก ส่งรูปให้ลูก อันนี้ยืมอันนี้โดมือถือน้ามาเลยนะ อันนี้ยืมอันนี้โดมาจากหลานเลยยืมใช้เน็ตอันนี้ไม่มีเน็ตนะ จริงๆเนี่ยเห็นรูปยัง เห็นแล้วกดจุด กดจุดทางทอล์กก็ได้นะ ตอนนี้กำลังโหลดนี่อยู่เพราะว่า เพื่อนพี่มันก็อยู่นอนอยู่บ้านย่าก็เลย จะอีกและอีเวน อะไรนักหนาวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูคลิปแป๊บ
แผ่น2นะครับ ซึ่งวิธีจัดการก็ง่ายๆเลยก็คือ ขวาแล้วก็เอาแผ่น1ออกไปนะครับ
อ๋อ คืออย่างแผ่นที่ขวาแผ่นออกไป แล้วก็แผ่นสองเข้ามา ได้ครับพี่โอ้โหคอมนี่แหละ เฮ้ยอย่า เน็ตอย่าหลุด หากไม่ชัดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ ว่าพี่หาวิธีมันไม่ได้ละ อะไรวะแผ่นสองอยู่ไหนวะ Open Open แผ่นสอง เกมนี้น้องก็รู้ใช่ไหมว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ไหนวะ เฮ้ยแผ่นสองหาย แผ่นสองโอเค Open กดรัวๆแล้วก็รออีก มันเป็นเกมสาวเมคที่เป็น18เนาะ พูดง่ายๆสาวเมค18เอ้า what เฮ้ย เดี๋ยวกูทำถูกวิธีแล้วไม่ใช่เหรอ
จากนั้นก็ และ เลือกแผ่นสอง จัดการเน็ต เมื่อมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวดูครึ่งทางอ๋อมาถึง 45% แล้วเนี่ย
45% พี่กดอันนี้แล้ว
ตัว เจ้าโปรแกรมติดตั้งเนี่ยมันจะเรียกแผ่นสองนะครับ ซึ่งวิธีจัดการมันก็ง่ายๆเลยก็คือ คลิกขวาแล้วก็เอาแผ่นหนึ่งออกไป
โอเคครับ ผมเก็ตแล้ว <laughs> ผมเก็ตแล้ว เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย ให้คุ้มเลย อ๋อแผ่นออกไปแล้ว โอเค ได้กี่กิกวะเนี่ย3 กิก เดี๋ยวพี่ทำคงจะทำถูกวิธีหรือผิดวิธีนี่แหละ ไอ้ต้องมันใช้โปรแกรมยังไงวะไอ้เนี่ยไอ้รูปสายฟ้าเนี่ยใช้ไม่เป็น ไม่เฉยพี่ไม่ชอบไอ้โปรแกรมจำลองไดนี่แหละเพราะเหตุผลเนี่ยอยากเล่นแบบสดๆเลย อันเนี้ยใครแม่งออนมะ เสียส้ม เสียส้ม น้องทำอะไรอยู่เนี่ย Open ไหนอันต่อไป ฟังพี่อ่ะ ฟังพี่ โอ้โหโคตรมีน้ำใจ โอ้โหโคตรลงทุนนะน้อง เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอลดเสียงก่อนเผื่อไม่ชอบเดี๋ยวน้องจะไม่ชอบโอเค เนี่ยเผื่อไม่ช็อตมันจะแบบจืดเสียงแบบโคตรดังเลย เหตุผล นี่แหละ แต่เดิมน้องอาจจะไม่ได้ยินเสียงในช็อตเลย ตอนนี้พี่กำลังจัดกิจกรรมอยู่ จัดกิจกรรมอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ แจกบัตรทู100ส่งท้ายปีเก่า อยากเล่นก็ไปดูคลิป ได้ เอ๊ะอันไหน <laughs>
จากนั้นคลิกขวา เลือกแผ่น แล้วก็กด ตัวนี้ครับ ก็จะเสร็จทุกอย่างปิดแม่ง
หนาวไหมพี่ก็หนาวนะ ช่วงนี้ก็หนาว อีเวนต์เปิดแม่ม โอเคกดแม่มเลย โอเคโอเคเดี๋ยว ลืมตั้งไดเวน โอเค จะเอาใช่ไหม โอ้โหขนาดทำถูกวิธีแล้วเนี่ยเกาหัวเล่นเลยเนี่ย กี่ <laughs> ฮะอะไรเหรอ ฟังหาล้างรักเพลง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้โห พูดถึงระดับนี้พี่นี่ระดับเซียนทุเรศ ร้องไม่ได้พี่ไม่เคยร้อง พี่เพราะว่าพี่คือชอบฟังอย่างเดียวไงแต่ไม่เคยร้องเลย เช่น It's been a long way อย่างเงี้ย พี่ว่าร้องไม่เพราะ แต่น้องได้ยินเสียงพี่แล้วล่ะ <laughs> ร้องเพลง35แล้ว มึงทำยังไงวะพี่มึงทำไงครับพี่เดี๋ยวดูก่อน45 45ปุ๊บ ไหนต่อ
ตัวนี้ครับ มันก็จะ
เดี๋ยว ฮะอะไรเหรอ อะไรเหรอ อยากฟังพี่พูดสำเนียงอีสานโอ้ เรื่องง่ายๆบาทเดียวหูเลย เป็นยังมา <laughs> เป็นไง คือเวลาจะด่ากันเนี่ยมันแบบเนี่ยน้องลองจำไว้นะมัน เหมือนคำหยาบคายแบบบักฮามเอ้ยอย่างเงี้ย แบบมันแบบ ยังไงล่ะหาที่คำด่าอย่างเงี้ย อันนี้อย่าอันนี้เป็นคำหยาบที่สุดแล้วนะเดี๋ยวพี่บอกหมาสีแม่มเอ้ยนี่ก็คือคำหยาบ แล้วก็บักฮาแดกปอบอย่างนี่ไปเลย เนี่ยมันคำด่านะคือแบบมันจะใช้คำหยาบมา มันจะใช้คำหยาบในการแบบ พูดไหมแบบอย่างเช่น คุยกับพ่อแม่ใช่ไหม แม่เดี๋ยวมดจะไปนี่เด้อเนี่ยมันต้องแบบบอกชื่อตัวเอง
นะ จากนั้นก็กด ตัวนี้นะครับ เราจะมา คือมันขึ้นหน้าเกมมานะครับ มันจะเด้งหน้าต่างมาก็กดเอง ทีนี้ปิดหมดครับ
โอเคปิดหมด กูทำตามพี่แกปิดหมดปิด
ปิดทุกอย่างแล้วก็ ไมค์คอมขึ้นมาครับ กดมาปุ่มสตาร์ทขึ้นมาแล้วเลือกตามนะครับนี่ครับมันครับ มั่วนะครับ เอ้ย ปิดแล้วไปไหนต่อ ก็กดออกไป จะอยู่ในลิงก์ที่ซ้าย กด
โอเคครับ สำเร็จเรียบร้อย โอเคเล่นได้แล้ว เดี๋ยวต้องลองทดสอบดูก่อนว่ามันเล่นได้จริงไหม โอเคพี่น้อง โอ้โห เล่นได้จริง เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้สอนโหลดเฉยๆ เอาเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง รอมันโหลดแป๊บนึง เผื่อมันเล่นไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน ตั้งค่า ฮะ แป๊บนึงนะ ทำไมกดเข้าเกมไม่ได้ล่ะครับพี่ โอ้โห เจ็ดเป็ด งั้นต้องรอ เพราะว่ามันขึ้น หน้าต่างภาษาอะไรไม่รู้ ตั้งค่าได้ไหม ตั้งค่าได้ PC อะไรนี่ตั้งค่าได้ พี่ก็จะแคสนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนถูกใจไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องมาอ่านก่อน ไอ้นี่ปึ๊บปึ๊บ มันเป็นเกมสาวเมค เหมือนแบบเลี้ยงดูสาวเมคไหม น้องรู้ไหม นั่นแหละ แป๊บหนึ่ง โอเค โอ้โห โอ้โห พี่ยังไม่จบเรื่องการโดนรถชนเลยตอนนี้ ยังเสียวอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังเสียวอยู่ตอนนี้ เสียวหลังอยู่ตอนนี้รถเนี่ย
Yo, I'm feeling so fine. I'll be drinking my wine, flying high like a rocket. I got you, you got
เอาละครับ ถึงขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งกดนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเปิดเกมด้วยนะครับผม ซึ่งผมเปิดมาแล้วนะครับผมก็ อันดับแรกเราก็ต้องมากดนี่ก่อน ใช่หรือเปล่าวะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาตรง ไฟล์ไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน ไฟล์ที่มันขึ้นว่าตัวเกม อันที่5ตัวอันที่5ไฟล์ที่ขึ้นว่าตัวเกมที่เป็น คอมของคุณเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ คอมของคุณเป็น 64 บิต ก็ต้องใช้ 64 บิตนะครับผม หากเป็น 86 ก็ 32 บิต นะครับผมก็กดตรงนี้มาแล้วก็กด ปุ๊บเนี่ยก็กดตรงนี้ นะครับผม นี่แล้วก็มันบอกให้เลือกไฟล์ โอ้ไฟล์เลือกพอเล่นเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะ install อะไรแป๊บนึง แล้วก็ปรับภาษา ก่อนนะครับผม ภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราจะ มาทำตามผมเลย เกี่ยวกับภาษาใช่ไหม เข้าหน้าจอนี่ครับ หรือว่าพิมพ์ไปก็ได้ พิมพ์ว่า C O N O O N เฮ้ย O N P O N T T มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนี่พิมพ์ไปเลยนะครับผมก็เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรง นี้ แล้วก็มันเข้ามาตรงขวาสุด แล้วก็กดด้านล่างครับนี่ China มันอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไทยแล้วก็มันจะทำการรีคอม ครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นภาษา ญี่ปุ่นเลย ที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วก็หาไฟล์เกมที่คุณติดตั้งแล้วก็กดตามตรงนี้หรือว่า32บิตนะครับก็กด Open แล้วก็ Install แล้วก็จะขึ้นมาดังเกมใจนึกเลยนะครับผม นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม อันนี้ผมไปเรียนรู้จากเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมทำไมต้องผมยังไม่เข้าใจว่า มันต้องใช้นี่ทำไมวะเนี่ยมันต้องใช้นี่ทำไมเหตุผลน่ะ นะครับผมก็ปิดเกมแล้วก็เล่นอย่างได้ดั่งใจ เลยนะครับผมต้อง32บิตหรือว่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม XP ผมไม่รู้ <laughs> Windows XP ผมไม่รู้สงสัยจะตกยุคแล้วมั้ง โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม